หนังสือนี่พอเขียนได้อยู่บ่
อืม
บ่ได้แล้วเราเรียนด้ามเดือนแบบว่าคนมันเรียนยากแล้วมันบ่ติด
อื
โอ้
ม
โอ้ยง่ายกันเนี่ยแบบ
แบบ
เขียนชื่อตัวเองนี่ได้บ่ซั่นเนาะ
บ่ได้จักอย่าง
ก็น้องเพิ่นว่าเขียนบ่ได้เนาะเจ้าก็
ก็บ่ตีทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
คันเวลาสิแชตหยังกันคันหมู่เขียนมานี่ก็ป๊อดเด้อเขาสิว่าคือนะ
เราก็บอกว่าอ่านหนังสือบ่เป็นแล้วเพิ่นก็ส่งเสียงมา
อืมโอ้หรือว่าโทรเนาะน้องหละเนาะ
อ๋อใครอยู่เนาะเนาะ บางเทื่อเพิ่นว่าอันส่งส่งแต่อันข้อความมาเพิ่นน้องเพิ่นอ่าน
โดย
อืม
เป็นว่าแต่น้องขี้คุยเนาะบ่แม่นน้องอ่านบ่เป็นเนาะ
โดย ว่าแต่เราหยิ่งนี่แหละ แท้บ่แม่นแหละเราอ่านหนังสือบ่เป็น
แม่นมึง บางเทื่อ เพิ่นเขียนว่าอ้าย
<laughs> โดยโดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทางสาวแพทย์เพิ่นถือว่าเป็นสาวโสดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อก็ถือว่าเป็นครั้งแรกกะสาวบัวก็เคยเห็นแต่หากะเจ้ามาสัมภาษณ์ทางอ่าน้องเพิ่นน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางน้องเพิ่นก็เปิดใจหาเนื้อคู่หรือว่าหาคนคุยเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปโอ้ลมกับทางน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะโดย
สบายดีน้องล่ะ
โดยสบายดี
สบายดีโดย มาเจอเป็นครั้งแรก
แม่นเป็นเคสแรกก็แม่นบ่
แม่นกะเพิ่นกะผู้จบผู้งามเลย
เนาะ แม่นเราก็ได้เห็นอายุจักปีน้องล่ะ
สิบแปด
สิบแปดป
แปดีปี โอ้
อืม
ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อแพทย์
ชื่อแพทย์
ได้ได้ชื่อ
เออได้แต่ชื่อเขาบ่ได้เป็นแพทย์เนาะ
โดย
เอออันนี้ได้แต่ชื่อละเอ้ยเอ้ยยังบ่ได้ชื่ออยู่
<laughs>
อืม
เจ้าเลือกเก่งโพดเนาะ
เออ
อืม
เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรง
อยู่ดีมีแรงอยู่
อืมกินข้าวกินน้ำนะบ่
ยังหากายาตามสายเมื่อกี้นี่
โอ้มาตามสาก
อืมตำสาดมาตำสาดเรือนไผเก่านี่ค่ะ
ตำสาดเรือนอา เพิ่นสิเฮ็ดบุญนำย่า
อื
อืมแต่เก่าอยู่ใช้จ้ะเจ้า
ม
แต่เก่าก็อยู่นา
อยู่นะ
อยู่นาอยู่ตลอดเลยบ่นานี่ค่ะ
อยู่ตลอดเลยเพิ่นบ่ให้เข้ามาแล้วเข้ามาผู้เดียวหั้นเนาะ
อืมแบบได้แบบคือทางน้องนี่อยู่นานี่ก็จักปี
อืม
อยู่นาก็หลายปีเติบเลย
เอาเพื่อนชาติเจ้าได้สันนังละ
อืม
เรือนชานก็มีมันก็หลังบ่ใหญ่หั้นแหละ
อืมมื้อนี้
ลมมาบัดใดนี่จะสิปลิว
อืม อืม
โอ้ลมมาบัดไหลจนสิปิวซะเมย
ทางทางเราก็บ่ได้เห็นบ่ไปฮอดเรือนเพิ่นเนาะ
แม่นไกลบ่เพื่อนเจ้า
บ่เห็น
บ่ไกลปานใดย่างไปนี่ก็ฮอดแหละ
อืมแต่หาก
อืม
ก็คือแต่เก่านี่ก็
จะหนีไปหาหน้าเจ้าหั้นแหละเนาะไกลใกล้ๆกัน
โดย
นอนนาเนาะ
โดย
โดยก็เอื้อยน้องเจ้ามีจักคนนะ
อืม
มีแต่อ้าย
มีแต่อ้าย
เราหล้าหมู่
โอ้แม่เจ้ามีลูกสองคนเนาะ
โดย
อืม
รวมหมดครอบครัวมีจักคนจ้ะ
รวมหมดครอบครัวมีห้าคน
อืม
อยู่นำกันน่ะห้าคน ไกลหั้นเพิ่นก็ออกไปละครอบครัวไผครอบครัวมันแล้ว
อืมต่างคนต่างไปสร้างครอบครัวว่าซั่นซะเนาะอืมจ้ะทางน้องเพิ่นก็นะสะบัวเห็นครั้งแรกครั้งทำอิฐก็ว่าแต่ผู้จบผู้งามเป็นจั่งใดน้องล่ะ
อืม โดย คือว่าเปิดใจเนาะ
เออ
โดย เปิดใจหาคนคุยหั้นแหละ
อืมหาคนคุย
แนวใดคือว่าจะหาคนคุยเป็นจั่งใดอะนะ
ก็คือผู้จบผู้งามอยู่เนาะ
แม่นบ่มีผู้บ่าวบ่หรือว่าจั่งใดอะนะ
เราก็บ่มีแหละ เพราะว่าอันนั้นแหละ
หึ
เราก็
ข้อย
อยู่แต่ไร่แต่นาแหละเนาะ มันก็บ่มีผู้คุย
<laughs> จักไปสิจักไปสิแล่นไปหาคุณกบคุณเขียดหั้นเนาะผู้บ่าวก็อยู่นี่อยู่แต่ในอยู่แต่เรือนอยู่แต่ในเมืองผู้บ่าวก็เนาะ
โดย
แม่น
อืม
อืมก็เลยตัดสินใจว่าอยากเปิด
ไป ไปส่งซ้ำเนาะ
แม่นอีกอย่างก็คือว่าถ้าน้องก็ตัดสินใจว่าอยากเปิดใจหาคนคุยแบบนี้บ่
โดย
อืมเนาะทางน้องเพิ่นก็คือเป็นจั่งใดให้คันคุยนี่ผู้บ่าวทางใดคะคันว่ามักฮักมักนี่
ทางไทยก็ได้ ทางใดก็ได้
อืมทาง
ก็คือทางทางลาวเขาก็
ได้เบิดเนาะ
ไล่เนาะ
โดย
ลาวก็ได้ไทยก็ดีว่าซั่นซะเนาะ
อืม ก็เรื่องอายุได้สะน้องละ
อายุห้าสิบหรือว่าหกสิบนี่ก็ได้
เรื่องอายุคนเด้
หือ <laughs> แม่นบ่
โดย
โอ้บ่ธรรมดาห้าสิบหกสิบก็ได้เดะบ่เอาได้ซะสามสิบ
<laughs>
โอ้ยสาวบัวนี่สาวบัวรับได้บ่สาวบัวได้เบิดเนาะเว้าง่ายๆก็ขอแต่
รักเดียวใจเดียวแหละ
อื
โอ้โห
ม
เวียดเดียวอยู่ฟาดใส่ว่าโอ้เจ็ดสิบก็ทำตู้พายแล้วเนาะโย่เขาทำตู้พายนี่มักบ่
มากกี่วลาจำนะ
ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งแยงเราได้ก็ เราก็พร้อมอยู่
อืม
ทางน้องก็เว้าหยอกทางน้องก็บ่ฮู้หยังเนาะเว้าง่ายๆซะก็ทางน้องเพิ่นก็สิเอาประมาณอ่าสามสิบสามสิบสี่สิบนี่แหละเนาะว่าเนาะ
สามสิบสี่สิบ โดย
ก็ถ้าเอาใหญ่หลายก็ย้านเพิ่นเฮ็ดไร่ไถนาบ่ได้เนาะช่วยพ่อช่วย
แม่นเพราะว่า
โดย
แม่
ทางน้องเพิ่นก็
เราก็ชาวไร่ชาวนาหั้นแหละ
เฮ็ดนา
แม่นเราเป็นคนอ่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่น
โดย
พ่อแม่พาให้เฮ็ดนาเราบัดเอาคนเพิ่นมีอายุก็ย้านเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้ว่าซั่นซะเนาะเฮ็ดไถนาบัดจักหน่อยเพราะว่าไถรถไถเตะเพิ่นเฮ็ดได้เนาะเออเว้าบ่ได้เดะน้องล่ะเอ้ยเราก็ต้องเอาผู้เพิ่นแข็งแรงแหน่แบบนี้หั้นนะเนาะ
<laughs> กำลังขึ้นเนาะ
โดย
แม่นกำลังขึ้นกำลังคาดไถอยู่เว้าบ่ได้เนาะ
กำลังขึ้น แม่น
ลงบัดเดียวสามสี่ไร่ไวเด้อค่ะ
<laughs>
อืมข้างนอกข้างนอกนะจ๊ะได้ทำเฮียนมาแล้ว
เราบ่ได้เรียนหรอกแม่พาออกนาแต่น้อยพู้น
อื
อืมออกไปอยู่นายังกระเดียกกระดอแต่แต่น้อยแท้นะ
ม
ถ้าเพิ่นบ่เข้ามาแบบงัวควายมันยากอะ
อืมไป
ยากนำอยู่นำกินแหละ
อืม
เอาเจ้าบ่ได้ย่างมาเรียนบ่ซะ
บ่ อีพ่อบ่ให้มาแล้วมันไกลแล้ว
อืม
ไกลเติบบ่นาเจ้าตอนนี้ตกลงเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไกลเติบอยู่
โอ้
แบบว่าลงไปแก้งกันน่ะบางอ้อหั้น แบบใกล้ใกล้กันกับบ้านสงหั้นแหละ
โอ้
อื
บ่ได้ไกลกันปานใด
ม
ฮอดพุ่นจัวนาเจ้าเนาะ
โดย
ตอนนี้น้องอยู่ตอนนี้น้องอยู่ไสสะเฮือนนาต้นนาบ่หรือว่าจั่งใด
ตอนนี้น่ะนอนเรือนมาตามสาด
โอ้แต่ว่าพ่อกับแม่นอนนา
โดย เพิ่นให้มาตามสาดช่วยอา
โอ้นาหาตอนแม่กับพ่อจะนอนตอนนี้หาอยู่ใกล้บ้านส่งพู้นบ่
มันก็บ่ไกลปานใดแบบย่างลงไปก็บ่เฮิง
ก็ฮอดหั้นนะว่าเนาะ
โดย
อืม
อืมก็ถือว่าไกลสมควรเติบเด้อเนาะเพิ่นสิออก
แม่นแต่ไปแต่ละมื้อนี่ก็คือย่างไปบ่น้องล่ะ
แม่นย่างไปน่ะเราบ่มีรถ
อื
รถถีบรถหยังก็บ่มีบ่
ม
บ่
อืม
บ่มีเงินซื้อแหละ
แต่ทางรถนี่ฮอดอยู่บ่น่าจะ
ฮอด
ฮอดเนาะ
โดย
อืมก็คือข้าวน้ำจำปาเจ้าก็กุ้มอยู่กุ้มกินบ่น้องซะ
ก็พอกุ้มอยู่
อืมได้ข้าวได้ข้าวหลายบ่ปีนี้ซะ
อืม
ได้ข้าวลายละหกสิบเจ็ดสิบแหละ
อืมก็พอได้พอพอกินเนาะน้องหลานเนาะ
อ๋อ แต่หั้นบ่ได้แบ่งให้ไผเนาะ
โดย เฮ็ดแต่เฉพาะครอบครัวเราหั้นล่ะ
อื
อืม
ม
ก็คือบุญศีลแบบซี้เด้อน้องหล่ะเจ้าก็ได้เข้ามาหลิ้นมาเที่ยวอยู่บ่
ลางเทื่อก็ได้เข้ามา ลางเทื่อก็บ่ได้เข้ามา
เว้าง่ายๆครอบว่าอยู่ไกลเนาะอีกอย่างคือเจ้าก็เป็นคนยังยังน้อยอยู่เนาะอายุยังน้อยคันว่าสิมาอยู่พี่บัดเอ้าคือเรือนทางในบ้านพี่ก็บ่มีบ่เรือนเจ้าน่ะ
โดย บ่มี แม่นเรือนเราก็แกมทุ่งนาแหละ
แค่ทุกหน้าพี่นะ
อืมเพิ่นว่าเฮือนหลัง
โดย
อืม
เก่าๆหลังบ่ได้ใหญ่ปานใดเพิ่นว่า
อืม
เรือนสองห้อง
อืม
อืมทางน้องเพิ่นก็อยู่แต่ไร่แต่นาเนาะซะบัวเนาะ
แม่น
จึงบ่ทำมาเรียนแม่ก็บ่อยากให้เข้ามาเลยเข้าเรียนกันก็
เพิ่นก็บ่ให้เข้ามาแหล้ว
บัด
เราบ่มีหมู่บ่มีคู่
อืมก็คืออ้ายเจ้าก็บ่ได้เรียนคือกันบ่
บ่ได้เรียน
ห้องบ่ได้จะเรียนซะ
อืม
เราถ้าแม่นอยู่อันนั้นก็ห้องป.เกียม
พอเขียน
ห้องโปรแกรมโอ้อ่านได้เขียนออกบ่น้องตอนนี้
ก็คือ หนังสือนี่พอเขียนได้อยู่บ่
อือ
บ่ได้แหล้ว เราเรียนด้ามเดือนแบบว่าคนมันเรียนยากแล้วมันบ่ติด
อื
โอ้
ม <laughs>
เว้าง่ายๆก็ยากแบบ
แบบ
เขียนชื่อตัวเองนี่ได้บ่ซั้นเนาะ
บ่ได้จักอย่าง
ก็น้องเพิ่นว่าเขียนบ่ได้เนาะเจ้าก็
อืม ก็บ่ติทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
คันเวลาสิแชตหยังกันคันหมู่เขียนมานี่ก็ป๊อดเด้อเขาสิว่าคือนะ
เราก็บอกว่าอ่านหนังสือบ่เป็น แต่เพิ่นก็ส่งเสียงมา
อืมโอ้หรือว่าโทรเนาะน้องหละนะ
อ๋อใครอยู่เนาะเนาะ บางเทื่อเพิ่นว่าอันส่งส่งแต่อันข้อความมาเพิ่นน้องเพิ่นอ่าน
โดย
อืม
เป็นว่าแต่น้องขี้คุยเนาะบ่แม่นน้องอ่านบ่เป็นเนาะ
โดย ว่าแต่เราหยิ่งนี่แหละ แท้บ่แม่นแหละเราอ่านหนังสือบ่เป็น
แม่นบาง บางเทื่อ เพิ่นเขียนว่าอ้ายรักน้องผัดเราเขียนไว้ว่าเอ้าน้องช่างอ้ายแม่นเนาะเออแบบนี้หั้นเนาะเราบัดอ่านบ่เป็นหั้นนะก็บ่ติเพิ่นน้องเอ้ย
<laughs> เลยเลย <laughs> แม่นน้องเพิ่น อ่านบ่เป็น
ก็อย่า เนาะ
ก็แม่เจ้าก็บ่ได้เอ็นพามาเรียนเนาะพานอนนาเลย
โดย อยู่ไร่อยู่นาก็สะดวกอยู่
อืม
อืมเราก็เว้าง่ายก็หาอยู่หากินเนาะสบาย
โดย หาหน่อไม้หน่อมันหากบหาเขียดนำหมู่นั้นแหละ
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
ทางน้องเพิ่นก็จะบ่ได้มาเลยนะเฮ็ดหยังอยู่ไร่อยู่นาซะน้อง
ก็เฮ็ดรังยามแล้งก็เฮ็ดถ่านปลูกมัน
ปลูกมันอีกบ่นาเจ้าก็
อืม
ปลูกแล้วว่าเดี๋ยวนี้น่ะบ่มีมันเลยตายเบิดมันแดดอะเด้ช่วงเราปลูกนะ
โอ้โห ก็เลยบ่ได้คอดบ่ได้ขุดซ้ำบ่ได้กลโอ้เดี๋ยวมันตายแท้มันก็
โดย <laughs>
บ่เป็นหยัง
เนาะแต่เราก็ได้ข้าว
เดี๋ยวปลูกใหม่อีก
แบบหมักแตงหมักหมักแตงหมักโม่นี่ก็ปลูกอยู่บ่ซะ
ปลูกอยู่
อืมพอได้ขายเอาปลูกไปขายบ่
โดยพอได้เอาไปขายซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละ
ปลูกจักให้น้องละ
แม่นเนาะในครอบครัวเรา
ปลูกหมากหมูสองไร่แล้วงัวควายมันก็มันเวียนแต่สวนน่ะเนาะ
อืมให้ก็ให้ใหญ่บ่ให้นา
อืม
บ่พอดีปานกลาง
อืมพอได้กินพอได้ขายเด็กหน่อยนะเนาะ
แม่นแม่นแม่นมื้อนี้ก็รู้สึกว่าลมเย็นเนาะสะ
โดย
ใครดอกมีมีน้ำหดเพิ่น
บัวเนาะ น้ำน้ำนองบ่คือน้ำหยังเนาะ
น้ำนอง
น้ำห้วยน่าจะใกล้ห้วยบ่
ใกล้แต่ว่าหนองก็สองหนองว่ะ
โอ้หนองก็มีสองหนองมันส่ำสิหดเนาะ
โดย
<laughs>
อืมแต่คือนาเจ้านี่เราใช้ไฟใช้นี่ใช้หยังใช้
เราก็ใช้แผ่นตากแดดลามแผ่นนั่นแหละ ก็พอหาได้ส่ำนี้
อืม
แผงโซลาร์เซลล์ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
แต่จากแบตโทรศัพท์โทรศัพท์เด้ซะ
สาก
สากนำ
ก็สาก
ได้อยู่บ่
หั้นบ่พอได้
ได้ สาก
อืมทางน้องเพิ่นก็ถือว่า ยากพอสมควรเนาะทุกข์ยากเลยเนาะ
แม่นแม่น
อืมทางน้องเพิ่นเว้ามานี่ก็
ต้องนอนนาหรือว่าปลูกหมกแตงอู้อยู่ทงไร่ทงนาเนาะ
อันเรื่องข้าวน้ำจำปาเพิ่นก็มีเนาะแต่ว่า
แม่น
ถามว่ากุ้มกินอยู่กุ้มกินก็พอกุ้มอยู่กุ้มกินเนาะก็คือทางน้องเพิ่นจนบ่ได้เข้าโรงเรียนพุเนาะ
แม่น
แม่พาออกไปอ่า
นอนไร่นอนนา
แม่น
ประจำเบาอะไรกะ
อืมยามแล้งก็บ่อยู่หั้นยามนาก็อยู่หั้นน้ำหยังก็อยู่หั้นนะ
อืม
มาอยู่จักปีเลยจ้ะแม่จะพาออกไปอยู่นอกนะ
ถ้าออกไปก็ตั้งแต่เราสิบสามมันก็หลายปีเติบหั้นแหละเนาะ
อยู่หลายปีเติบ
แต่ลนนะเว้าได้กันเนาะ
ฮอดบ่สิบปี
ประมาณนี้แหละ
อืมเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาหั้นแหละจ้ะบัวเบิ่งแหน่เนาะ
แต่กินน้ำกินในได้จ้ะน้องละน้ำสางบ่
น้ำน้ำในก็เราไปตักอยู่สางกอบงแหละ มันเป็นน้ำออกตลอดนำหั้นน่ะ
อืมแต่หามบ่ได้ชื่อน้ำกินเนาะ
อืมตลอดปีตลอดชาติเลย
โดย
มันก็ใสเย็นยามนี้เนาะน้องเนาะ
แม่น
โดย
เราตักมากินก็เย็นคักปานหยัง
แล้วไปสระเราก็ชวนกันไปสระ
กุ้มปีอยู่บ่น้องละ
แบบไปตักก็เปลี่ยนกันไปเอา
อืม
หึ
อืม
กุ้มปีอยู่บ่
กุ้มอยู่
อืม
อืมใช่ดอกกุ้มปีเนาะ
เพิ่นกินน้ำสอกน้ำสางแม่น
เราเคยกินนะก็ถือว่านั่นแน่เนาะเสมอเนาะ
เป็นจั่งใดน้องหล่ะคือว่าได้อ่ามีเราก็ดีใจกับทางน้องเพิ่นเนาะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
เป็นซอยเรือเข้ามา
แม่นก็คือทางช่องเอื้อบุญตามเนาะแม่นบ่น้องหล่ะ
<laughs> แม่นแม่น
โดย
เพิ่นได้อ่ามอบเงินให้น้อง
ดีใจอยู่บ่น้องละ
ดีใจเลย
อื
อืมเท่าใดน้องหล่ะ
ม
ได้ห้าร้อย
ห้าร้อยเพิ่นก็แตกเป็นเงินกีบให้ก็ สามแสนยี่สิบห้าบ่
แม่น
แม่นแหละเนาะสามแสนยี่สิบห้าพันหนึ่งก็ตกอยู่หกแสนห้าสิบพันกีบเนาะ
แม่น
แม่นเงินเราบ่ฮอดเจ็ดแสนมีแต่หกแสนห้าสิบพันกีบทางน้องเพิ่นก็ อ่าบ่เคยมีผู้หลักผู้ใหญ่เอาเงินเอาคำให้บ่น้องล่ะ
บ่ บ่เคยเลย
อันนี้
บ่เคยได้เนาะ
อืม
โดย
คือทาง
อืม
เราก็อยู่แต่ไร่แต่นาหั้นแหละ
น้องนี่ อืม
<laughs>
คือทางน้องนี่เปิดใจมานี่ได้จักจะด้นแล้วบ่
บ่ หาก็เฮ็ดมื้อวานนี้แหละ
เด้เปิดใจเมื่อวานนี่เพิ่นยังเห็นไวเติบได้หั้นเนาะ
อืม แล้วมีอยู่บ่ฉันหนุ่มๆแบบเพิ่นเข้ามา
ก็มีอยู่
มี
มีอยู่เนาะ
ก็พอได้คุยอยู่
ได้คุยอยู่
อืม
โดย
หลายอยู่บ่หลายคนอยู่บ่
หลายคนอยู่ที่ตอบแชตก็บ่ทัน
หลายคนอืมตอบจนบ่ทัน
อืมนาน แต่เพิ่นก็บอกเนาะแต่ก็บอกคันคือเพิ่นแชตมาก็ตอบว่าขอโทษ
โดย
อืม
เราน่ะตรงหั้นแหละ
เด้อน้องอ่าอ่านบ่ได้ว่าซี้ส่งเสียงเอาว่าซี้เด้อแต่คือ
<laughs>
ก็
เราก็ส่งเสียงอะ
น้องนี่ฟังภาษา ต้องอ่าฟังภาษาไทยนี่รู้เรื่องบ่
อ๋อเราคุยเพิ่นก็เข้าใจภาษาลาวแล้วเราก็เว้าตรงไปเลย
โอ
ต่างคน้ต่างเข้าใจหั้นนะ
อืม
โอ้ไปคือทางน้องนี่ก็เข้าใจเพิ่นเว้าเว้าบ่ซะ
ก็คล้าย
ก็เข้าใจแหละ
เด
ทางอ้ายเพิ่นก็แบบว่ายันแบบเพิ่นก็เว้าอีสานอีหยังเลยเนาะ
้ แม่น
โดย
ก็เลยเข้าใจกันง่ายเว้าแล้วก็
แม่นภาษาเรามันก็คล้ายๆกันเด้มันคือกันหั้นน่ะ
แม่น ก็มีบางคำที่อ่าบ่ค่ายแต่ทางน้องเพิ่นก็ฟังออกอยู่ดอก
แม่นๆๆ
<laughs>
อืมจ้ะก็เราก็ดีใจกับน้องเพิ่นเนาะ
มีผู้แบบถูกใจอยู่ว่าซั่นน้องล่ะ
ก็เราก็มี ก็เราก็ต้องคุยกันเบิ่งก่อน
อื
แม่นเราก็บ่สิปุบปับเนาะ
ม คนที่เข้ามาหาเจ้านี่เพิ่นอายุจักปีน่ะน้องล่ะ
โดย อันน่ะเพิ่นคนนั้นน่ะสามสิบสองปี
โอ้ส่ำนั้นแหละน้องเอ๋ยเอาอายุสามสิบ
อืม แม่น
สามสิบปลายค่ะ
อย่าเอาได้หาหกสิบขึ้นไปบ่
แม่นเนาะ ห้าหกสิบอยู่
<laughs>
บ่เอื้อยบ่ก็ถามว่าพร้อมบ่เอื้อยก็เนาะบ่อยากให้ปานใดเพราะว่าอีกอย่างเราเป็นลูกชาวนาหั้นน่ะเนาะ
แม่น แม่นย้านเพิ่นไถไร่ไถนาให้เราบ่ได้เด้
ถ้าว่า แม่นถ้าว่าอ้ายถ้าว่าน้องสิเอาก็สิทธิ์ของเจ้าเนาะ
แม่นแม่น
แม่นเราเอื้อยก็บ่ได้ว่าปะบ่ได้ก็สิทธิ์ของเจ้าอยากเอาอายุห้าหกสิบก็สุดแต่เจ้านะคันเจ้าว่าเบิ่งแล้วเพิ่นสิเบิ่งแยงเราได้เพิ่นสิรักอ่ารักมักรักเราเนาะและจริงใจและเบิ่ง
โดย
แม่นแม่น
ครอบครัวเราได้หั้นแหละน้องล่ะเอ้ย
อืม
ถ้าเพิ่นห้าหกสิบก็เนาะ
<laughs> เออแม่น
แม่นอยู่คันว่าสิคือๆนี่ก็อยากเอาสาม สามสิบสี่สิบแหน่เนาะพอได้
<laughs>
ค้าไถไถนา
<laughs>
อืม
บ่แม่นเอามาแล้วมีแต่พ่อเฒ่าไทยเนาะก็
อืมลูกเขยนอนเบิ่งบ่ได้เลยเนาะ
แหน่
<laughs>
พ่อไถนาบ่เป็นน่ะมีแต่อ้าย
โอ
โอ้พ่อเจ้าอายุจักปีซะ
้พ่อเจ้า
พ่อน่ะประมาณอันว่าแปด
แปดสิบ
อื
โดย เพิ่
ม
โอ้
นเป็นคนคาวโบราณแหละ
โอ้
แบบเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นนี่ก็มีแต่แบบเอาควายเอาหยังบ่ไถ
เออ
แม่น แต่กี้น่ะเพิ่นก็เอาควายหาก็มาเปลี่ยนแหละสองปีสามปีรถนี่แหละ
แต่เพิ่นก็บ่ได้เคยจับเคยวายเนาะ
อืม
โดยแหละ
เพิ่นย้านมันเตะมันหยังเนาะว่าง่ายๆเพิ่นสิ
<laughs>
อืม
เพิ่นสิอันติดก็ย้านมันใส่แขวใส่หยังเนาะ
แบบเวลาอ้ายบ่อยู่เพิ่นก็ใช้เราไปติดให้
เอ้าน้องติดก็ได้บ่
โอ้
ได้
โอ้
<laughs> ถือว่าเก่งเลยเนาะ
ไถก็ได้บ่คือขับบ่
บ่เคยขับ ส่ำขับอะ
แต่บ่เคยติดซื่อๆ
โดย
เอ้าเจ้าน้องย้านถูกแขวถูกหยังบ่
อืม
บ่
โอ้เนาะ
<laughs> ย้านถูกเราก็จำเป็นต้องเฮ็ดแหละเนาะ เราบ่มีผู้เฮ็ด
อ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบือกว่าพ่อแต่พ่อนี่
ม
เราเบิ่งอ้ายเฮ็ด
ขับขับได้บ่
เราเบิ่งอ้ายเฮ็ดแหละ
อืม
แล้วเราก็ให้พ่อขับไปบัดนี้
กล้าเนาะเจ้าเนาะแต่ข่อยยังบ่ได้กล้าได้เสมอ
อืมแม่น แม่นเนาะยามมันโป่งสิแกะสิคางเนาะ
แม่นแม่น
ถูกหูถูกตาโอ้ยเสียโสมสิลาสิลายให้ปืนสิลายเนาะข่อยนี่โอ้ยว่ามาแล้วก็
โอ้ย
อ่าทางเราก็โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็พอสมควรเนาะสาวบัวเนาะ
ก็คือว่ามื้อนี้เฮาก็ มาหรือว่าดีดีใจนำน้องเพิ่นก็แม่นเนาะ
ยิน แม่นแม่นยินดีและดีใจนำน้องเพิ่นว่าซั่นซะเนาะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นน้องเพิ่นเนาะแล้วก็เมตตาและได้ส่งเงินส่งคำมาแม่นให้น้องเพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินภายในครอบครัวแหละเนาะ
แม่น ช่วยเหลือเข้ามา แม่น
แต่เพิ่นก็เป็นช่วยเหลือกันอ่าเบื้องต้นเนาะ
แม่น
โดย
อ่าอันนี้เราก็สิได้
ชื่อ ฮะ
นั่นใด
<laughs>
เอ้าสาวบัวก็
ว่าน้องอันบ่ได้ไปดิอันเที่ยวงานบ่
เอ่องานบุญวันชาติน่ะ
บ่ได้ไปแล้วเราบ่มีหมู่
บ่มีหมู่
อือ แล้วเราก็ขับรถบ่เป็นอีกแหม
อืมปีตะเก้าได้จ้ะแบบ
อืม
ปีแต่เก่าก็แม่พาไป แต่ตอนนี้เพิ่นบ่พาไปแล้วเพิ่นบ่มีเงินหั้นแหละ
โอ้แต่เจ้ามีเงินได้ล่ะนี่
เพิ่นก็บอกแม่
<laughs> มีแต่เราก็ได้ให้พ่อให้แม่ใช้
<laughs> อืมบ่ได้ช
ซื้อส่งเสื้อให้อ้ายหั้นแหละ
บ่ได้ชวนแม่ไปบ่ไหลเงินนะ
เราก็บ่อยากชวนเพิ่นแหละแนวเพิ่นบ่มีเงินหั้นเนาะ
อืม
แต่ว่าเงินโตที่เพิ่นให้มานี่น้องเพิ่นก็สิซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะ
โดย
แล้วไปสู่พ่อแม่กินว่าซั่นซะเนาะ เพิ่นก็เลยตัดสินใจบ่ไปบุญค่ะถามเอื้อยถามเจ้าจากใจจริงเนาะเจ้าอยากไปบ่บุญ
โดย ก็อยากไป เราก็อยากไปหลิ้นแหละ
อืม
อืม
จำคือไปนี่ก็ขี่รถไถแล้วเนาะไปเนาะให้อ้ายขับแล้วเนาะ
โดย โดย
เอ้าหมู่ในบ้านพี่น้องคืออาวอาในเพิ่นไปเด้อจ้ะเพิ่นสิเขาไทยไปเจ้า
อืม
ไปบ่แล้วไปนำเพิ่น
ส่ำเพิ่นไปเราก็ไปนำ
เด้ถ้าเงินคือตัวนี้เจ้าก็ให้แม่ส่วนหนึ่งเจ้าก็ไว้ส่วน
อืม
โดย
หนึ่งไว้ไปเที่ยวเด้อ
<laughs>
โดย
เออบางเทื่อเพิ่นไปเราก็ไปนำเพิ่นเนาะ
แม่น
แล้วก็มานอนเรือนอาแบบนี้น้องล่ะเอ้ยเจะไปค่ะเพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพรมันก็ถูกดอกเอ้ยไปเมื่อวานนี่ป๊าดตัวสิพันชาพันเนาะตาบัว
โดย
ก็ถือว่ามีเนาะ
แม่นเสื้อกันหนอกกันหนาวน้องล่ะเจ้าก็มีบ่เสื้อกันหนาวกะ
บ่มีเลย เราบ่มีเงินซื้อหั้นนะ
นั่น อันนี้ไปซื้อเอาเสื้อกันหนาวกะ
<laughs> แม่น
เดี๋ยวมันหนาหนาวเข้ามานี่อยู่เนาะบ่มีคนกอดดอก
แม่นชื่ออีหยังชื่อพรชื่อแป้งเนาะมาทา
แม่น หนัก
ทาอยู่บ่
เราก็ทาอยู่
ทาอยู่เนาะ
อื
โดย
ม
ทาก็แบบว่าบ่ค่อยได้ดูแลตัวเองหั้นแหละ
อืม
มีแต่อยู่ไร่อยู่นาเนาะจักสิแต่งให้เบิ่งว่าซั่นซะเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs>
บ่ทันก็ไปอั่นหาแหย่กบแหย่เขียดอยู่ไปแต่งหลายไปยันเบิดนั่นนะ
โดย
แม่นความมันโอ้ตะ
อ่ะจังไรก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ
เนาะอ่า
โดย
อืม
สบายดีสน้องล่ะ
โดย สบายดี
สบายด
โดี
มื้อหน้ามื้อไหน
ย พ้อกันใหม่เนาะ
แม่นแม่นก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งอ่าน้องเพิ่นเด้อเนาะ จังใดก็ขอให้เจอฮักแท้เข้ามาในชีวิตชมกับทั้งน้องเพิ่นเปิดใจหาเนื้อคู่นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทั้งน้องก็น่าสงสารอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอนแต่ไร่แต่นาเนาะแต่จนบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียน ทางพ่อแม่พานอนไร่นอนนาตั้งแต่น้อยพู้นแหละเนาะ ก็เลยบ่มีอ่าคนคุยบ่มีผู้ว่าวนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นจังใดก็สู้ๆต่อไปเนาะอ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี